ในโลกเทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง และแนวหน้าเช่นนี้มีการแข่งขันระหว่างบริษัทใหญ่ ๆ ที่ต้องการเป็นผู้นำในการพัฒนาเทคโนโลยี AI ที่เหนือขีดจำกัด และ Apple ไม่ได้เป็นเหตุผลใด ๆ ที่จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันนี้กลับมาทำให้ผู้ใช้งานเป็นการติดตามกันว่า Siri AI ใน iOS 26.4 จะมีความสามารถและประสิทธิภาพอย่างไร แต่ล่าสุดมีข่าวร้อนๆจากภายในว่าการพัฒนา Siri AI ใหม่กำลังเผชิญกับปัญหาด้านประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้มีความกังวลให้กับผู้ใช้งานที่ต้องการความสามารถและประสิทธิภาพของ Siri ที่ดียิ่งขึ้น Mark Gurman นักข่าวสาย Apple ที่มีชื่อเสียงด้านความแม่นยำ ได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่าวิศวกรบางส่วนที่กำลังทดสอบ iOS 26.4 ซึ่งเป็นเวอร์ชันระบบปฏิบัติการที่จะมาพร้อมกับ Siri โฉมใหม่ ต่างกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงานของมัน แม้ว่าเกอร์มันจะไม่ได้ระบุถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเฉพาะเจาะจงแต่จากรายงานก่อนหน้านี้ ก็เคยมีข้อมูลว่าทีมวิศวกรของ Apple ประสบปัญหาในการทำให้ Siri ทำงานได้อย่างราบรื่นในแอปพลิเคชันต่างๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนและสำคัญ เช่นการทำธุรกรรมธนาคาร แต่เมื่อพูดถึง Siri ใน iOS 26.4 ก็มีความหวังใหม่ๆ ที่ Apple ตั้งใจเพิ่มความสามารถให้กับ Siri เช่น In-App Actions ซึ่งจะช่วยให้ Siri สามารถทำงานตามคำสั่งเสียงที่ซับซ้อนภายในแอปที่รองรับได้เช่นการสั่งให้เพิ่มของในลิสต์ซื้อหรือเล่นเพลงจากแอปสตรีมมิ่งและ Personal Context Awareness ซึ่งจะช่วยให้ Siri สามารถใช้ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้เพื่อนำเสนอบริการที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่นการค้นหาพอดแคสต์ที่เพื่อนเคยพูดถึงในแอป Messages แต่ปัญหาก็ไม่หยุดกันอยู่ที่นี้เมื่อมีรายงานล่าสุดว่า Ke Yang ผู้บริหารคนสำคัญที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นหัวหน้าทีม Research Knowledge and Information POC ของ Apple ได้ลาออกอย่างกระทันหัน และย้ายไปร่วมงานกับ Meta Platforms Inc. ทีม POC ของ Apple มีหน้าที่สำคัญในการพัฒนาให้ Siri สามารถดึงข้อมูลจากเว็บไซต์มาตอบคำถามผู้ใช้ได้ โดยตรง ซึ่งเป็นความสามารถพื้นฐานที่ LLMs ของคู่แข่งอย่าง OpenAI ทำได้เป็นปกติไปแล้ว แต่การลาออกของ Ke Yang อาจเป็นชนวนเหตุที่อธิบายการพัฒนา Siri AI ที่ยังคงประสบปัญหา ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน Craig Federighi รองประธานอาวุโส ฝ่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ของ Apple เคยยอมรับว่าสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของ Siri V1 คือข้อจำกัดสำคัญที่ทำให้คุณภาพ ไม่เป็นไปตามที่ลูกค้าคาดหวัง และต้องเปลี่ยนไปใช้สถาปัตยกรรม V2 เพื่อปรับปรุงคุณภาพ แต่จากรายงานของเกอร์มันดูเหมือนว่า แม้แต่สถาปัตยกรรม V2 ก็ยังคงประสบปัญหาในช่วงเริ่มต้น เช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้เกิดความกังวลให้กับผู้ใช้งานที่ต้องการความสามารถและประสิทธิภาพของ Siri ที่ดียิ่งขึ้น และทำให้เกิดคำถามว่า Siri AI ใน iOS 26.4 จะมีความสามารถและประสิทธิภาพอย่างไร เป็นคำถามที่ยังคงอยู่ในอาณาเขตของความสับสน และทำให้เกิดความสงสัยว่า Siri AI ใน iOS 26.4 จะมีความสามารถและประสิทธิภาพอย่างไร จะเป็นความสามารถที่ผู้ใช้งานคาดหวังหรือไม่ ความสามารถและประสิทธิภาพของ Siri AI จะเป็นความสำคัญต่อผู้ใช้งานหรือไม่ คำตอบยังคงอยู่ในอาณาเขตของความสับสน และความสำคัญของความสามารถ และประสิทธิภาพของ Siri AI ก็ยังคงเป็นคำถามที่ยังคงอยู่ในอาณาเขตของความสับสน